ขับแล้วดูดีไม่มีใครเกินพรีเมียม SUV สายเท่สายเพลิน สีดำตัดขาวดูแพงเกินใครภายในหรูหรานั่งสบายสุดใจต้องคันนี้เลย Volvo XC40 T4 Momentum White Roof ตัวรถบอดี้สีดำหลังคาสีขาว จากป้ายแดงราคา 2,090,000 บาท แต่วันนี้ราคาไม่ถึงล้านแล้ว ไฟหน้าใช้ไฟ LED ซึ่งมีความคงทนและมีความร้อนที่ต่ำ กระจังหน้ามีช่อง Air Flow ที่กว้าง ซึ่งสามารถลดความร้อนของเครื่องได้อย่างดีเลยทีเดียว ล้อแม็กอลลอย 18 นิ้วมาพร้อมกับยางมิชลินปี 2023 รถมีขนาดความยาว 4,425 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,863 มิลลิเมตร สูงอยู่ที่ 1,652 มิลลิเมตร และระยะฐานล้อ 2,702 มิลลิเมตร ด้านหลังนอกจากให้ดีไซน์ที่สวยงามแล้ว ยังให้ตัว kick sensor มา และเซ็นเซอร์ถอย 4 จุด กล้องมองหลัง ไฟเบรกดวงที่ 3 ไฟเบรกของ Volvo XC40 คันนี้ เป็นดีไซน์เหมือนค้อนของทอ ชื่อว่า Thor Hammer หน้าจอเลขไมล์เป็นแบบดิจิตอลมาด้วยความกว้าง 12.3 นิ้ว และยังได้ปุ่ม Push Start ที่มาพร้อมกับปุ่ม Stop Engine อีกด้วย มาพร้อมกับจอกลางที่รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay และมีลำโพงอีก 8 ลำโพงด้วยกัน ภายในกว้างขวางเรียบหรูด้วยเบาะหนังสีดำ ฟังก์ชันครบครันไม่ว่าจะเป็น Wireless Charge เกียร์ไฟฟ้า 8 สปีด และพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ด้านหลังมีพื้นที่กว้างขวางและมีแอร์หลังให้อีก 2 ตัว ตรงกลางของเบาะด้านหลังสามารถเปิดไปหยิบของท้ายรถได้ และยังเป็นที่วางแขนได้อีกด้วย ด้านล่างของช่องแอร์ยังมีจุด DC Outlet ให้เราสามารถเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กๆ ได้อีก ความจุด้านหลังสัมภาระมีความจุอยู่ที่ 452 ลิตร แต่เมื่อพับเบาะหลังลงจะมีความจุอยู่ประมาณ 1,328 ลิตรเลยทีเดียว มากับเครื่องเบนซินเทอร์โบ 2.0 ขับทุกโค้งเกียร์ smooth ไม่มีใครเทียบ มากับความแรง 190 แรงม้า 300 นิวตันเมตร top speed 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกับทางช่องให้ด้วยนะ หรืออยากพูดคุยกับเรา คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย วันนี้ขอตัวก่อน บ๊ายบาย